พาดหัวข่าววันนี้ คำชี้แจงชัดเจนได้แน่นอน เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ท่านรองปลัดพม.อธิบายชัด รับเงินเยียวยาเดือนไหน รับกี่งวด ลงทะเบียนวันไหนได้หรือไม่ได้ครับ
ข่าวจากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์โพสต์ว่า ชัดเจน หลักเกณฑ์แจกเงินเยียวยา สามพัน บาทสำหรับผู้พิการกลุ่มเปราะบาง จำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า คนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเดือนละ ห้าพัน บาทและเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาทก่อนหน้านี้ โดยจะใช้ฐานข้อมูลจากผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวประชาชนคนพิการ และได้รับเบี้ยคนพิการ แปดร้อย บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งจะเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้ จะได้เพิ่มเติมจากเบี้ยผู้พิการประจำเดือนและเงินพิเศษ หนึ่งพัน บาท ที่รับไปแล้วก่อนหน้านี้ ทั้งนี้จะโอนเข้าบัญชีเดียวกับที่รับเงินเบี้ย พิการหรือรับเงินสดจาก ท้องถิ่นตามเดิม ส่วนโอนเงินน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ เราไม่ทิ้งกันสรุปล่าสุดหลักเกณฑ์แจกเงินอุดหนุนบุตรเยียวยากลุ่มเปราะบาง เราไม่ทิ้งกันเงินอุดหนุนบุตรสำหรับเด็กแรกเกิดถึงหกขวบ โดยใช้ฐานข้อมูลเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนหกร้อยบาทไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งผู้ที่รับเงิน ห้าพัน บาทไปแล้ว ก็จะได้รับเงินส่วนนี้อีก ในส่วนของพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถรับเงินส่วนนี้เพิ่มเติมได้ แม้ได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันหรือเยียวยาเกษตรกร
นี่แหละเรื่องเงินเปราะบางเงินเปราะบางครับเชิญครับ
เอ่อเงินเปราะบางหลังสุด ใช่ เอ่อเงินเปราะบางหลังสุดเนี่ยที่พม.ขอไปนะคะ
ค่ะ
มติครม.เมื่อวันที่สิบหกมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเห็นชอบแล้วนะคะเห็นชอบแต่ว่าจะให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยแค่ หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คนเท่านั้นนะคะซึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงเหลือแค่นี้ก็เนื่องจากว่ามันเป็นพรบเงินกู้มันพรบเงินกู้เนี่ย จะต้องให้คนหนึ่งหนึ่งคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้แค่สิทธิ์เดียว
ค่ะหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นจะซ้ำซ้อนไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นดังนั้น
คนต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ อืม
จะเป็นคนพิการนะคะซึ่งเดิมเนี่ยเราอาจจะมีอยู่สองล้านกว่าคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้พอเราไปเคลียร์ว่า ในคนพิการทั้งหมดที่เรามีรายชื่ออยู่เนี่ยไปเคลียร์กับกระทรวงการคลังแล้วว่ารับ ห้าพัน บ้างหรือยังหรือกระทรวงเกษตรคุณรับเงินของเกษตรกรหรือยังหรือไปดูว่าเคยถูกจ้างงานตอนนี้ถูกเลิกจ้างแล้วได้เงินประกันสังคมแล้วเนี่ยก็พอเราไป เอาข้อมูลไปแมทชิ่งกันเนี่ยก็พบว่า จะเหลือคนพิการนะคะที่ที่จะสามารถรับเงินได้นะคะรับเงินเปราะบางได้เนี่ย หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้าคนเท่านั้น
ครับ
ซึ่งในในนี้ก็คือว่าใครเคยรับ เบี้ยยังชีพผ่านบัญชีธนาคาร เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ก็จะได้รับเงินเยียวยาเงินเปราะบางตัวนี้ก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาทมันมันเริ่มมาจากเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นเดือนมิถุนาคุณก็จะได้ก่อน
ครับ
สองพัน
ครับ
นะคะรวบเป็นสองเดือนเลยพฤษภามิถุนาก็เป็น สองพัน แล้ว
ครับ
ค่ะ
สิ้นเดือนกรกฎาก็จะได้อีก หนึ่งพัน
อืม
แต่ถ้ากรณีคนพิการคนนี้ นะคะเป็นผู้สูงอายุด้วย มีคนถามมาเยอะว่าเดิมเนี่ยรับเบี้ยยังชีพเนี่ย พิการก็ได้รับเบี้ยสูงอายุก็รับเบี้ยคือเราไม่ดูว่าซ้อนหรือไม่ซ้อนเราให้หมด
ครับ ครับ
แต่ด้วยงบพรกขอกู้เงินเนี่ยไม่ได้
อืม
พอไม่ได้ปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้สูงอายุและพิการอยู่ในคนคนเดียวกันเนี่ยท่านจะได้เงินเยียวยาอยู่ในบัญชีคนพิการ
ครับ
นะจะได้ทราบนะคะ
ได้ทางเดียว
ได้ทางเดียวค่ะอีกทางหนึ่งจะไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะเช็คก็คือถ้าท่านผู้สูงอายุด้วยพิการด้วยท่านก็มาดูในบัญชี
ครับ ครับ
ผู้พิการอย่าไปดูบัญชีผู้สูงอายุเพราะท่านจะไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
อืม ครับ
ส่วนส่วนของผู้สูงอายุก็จะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลืออยู่สี่ล้าน ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหกรายค่ะเพราะว่ามีผู้สูงอายุที่ทำงานอยู่อะไรอยู่ก็ถูกตัดหมดนะคะหรือเป็นเกษตรกรหรือรับประกันสังคมอันนี้ก็
ครับ
เอาออกหมดแล้วยกเว้นอยู่กลุ่มเดียว
ค่ะ
ก็คือ กลุ่มที่เคยรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอันนี้เราไม่ตัดเลย
อืม
นะคะที่ที่ไม่ตัดเลยเพราะว่าเด็กกลุ่มเราให้เงิน ตัวนี้เนี่ยกับเด็ก
ค่ะ
นะเราไม่ได้ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่เคยรับเงินจากกระทรวงการคลังเคยรับเงินเกษตรหรือเคยรับเงินประกันสังคมไม่เกี่ยว
อืม ครับ
ท่านก็จะสามารถรับเงินของ เอ่อเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท สามเดือนนี้ด้วย
เป็นเป็นสิทธิ์ของเด็ก เป็นสิทธิ์ของเด็ก
อืม
เป็นสิทธิ์ของเด็กเป็นสิทธิ์ของเด็กนะคะต้อง
นะครับท่านเป็นสิทธิ์ของเด็ก
ค่ะ
ต้องแจ้งว่าเป็นสิทธิ์ของเด็กแต่จะแจ้งให้ทราบว่า
ครับ
จำนวนคนทั้งหมดที่กล่าวถึงเนี่ยเราตัดยอด วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า ข้อมูลที่เราส่งกระทรวงการคลังคือสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามหมายความว่าใครที่มาลงทะเบียนทีหลังวันนี้จะไม่ได้
อืม
ก็กังวล
ลงหนึ่งมิถุนายนนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือพฤษภาเนี่ยคุณต้องเคยรับเบี้ยยังชีพแล้วนะคะ เคยรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วถ้าคุณเคยเคยได้รับอยู่เมื่อเดือนพฤษภา
อืม
คุณก็จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยอีกรายละ สามพัน บาทก็คือครั้งแรกสิ้นเดือนมิถุนา สองพัน แล้วก็สิ้นเดือนกรกฎาคมอีก
ครับ
หนึ่งพัน ค่ะ
คือถ้าเกิดถ้าเกิดเอาเกิดเดือนนี้หรือว่ามาครบหกสิบเดือนนี้คือมิถุนาแล้วอันนี้ไม่ได้แล้วหรือหรือเปล่าครับท่าน
ไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
ต้องเกิดมาก่อนเดือนก่อนก่อนวันที่สามสิบพฤษภาคมหกสาม
ซึ่งซึ่งซึ่ง ก็คือคือจะบอกว่าเกิดก่อนหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าบางคนอาจจะตกหล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าลงทะเบียนรับเบี้ยไปนะคะรับเบี้ยเมื่อวันที่
ลงทะเบียนไหม อืม
อย่างสมมติอย่างเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยเขารับกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าพฤษภาหรือสิบพฤษภาเนี่ยก็ใช้ตัวเลขตัวนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเอาตัวเลขตัวนั้นเป็นตัวยืนยันกับกระทรวงการคลังนะคะ
อืม
ครับเพราะว่าทางท้องถิ่นเวลาเขาส่งเขาส่งในสิ้นเดือนก็ส่งให้
ค่ะ
ส่งให้พมใช่ไหมท่านนะ
เป็นการรวบรวมข้อมูล
ใช่ใช่แต่ว่าจะมีข้อมูลที่เพิ่งจะลงทะเบียนอะไรนะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงต่อเพราะว่าอันนี้คือข้อมูลที่เราจะจ่ายรอบแรกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนถามว่าแล้วถ้าคนกรณีคนรับเงินสดทำไงเพราะที่ผ่านมาไม่ได้มีบัญชี นะคะที่เคยรับเงินสดนะคะก็คือเราก็จะทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินไปให้กับกระทรวงมหาดไทย ก็จะให้ท้องถิ่นเข้าไปจ่ายแทนให้เหมือนกับจ่ายเบี้ยยังชีพอะค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบเดียวกันค่ะ
มีท่านหนึ่งฝากถามไว้ก็คือว่าเป็นเป็น ข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจพนักงานรัฐวิสาหกิจแต่รับบำนาญ
ค่ะ
และอายุหกสิบอย่างนี้เขาได้ไหมท่าน
ไม่ได้ค่ะท่าน เอ่อเขาเรายกเว้นไว้สำหรับข้าราชการ กับรัฐวิสาหกิจถือว่ามีเงินเดือนมีบำนาญนะคะเหมือนข้าราชการมีบำนาญก็ไม่ได้นะคะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือเขาเองก็ต้องรู้ว่าถ้าเขาเคยรับเบี้ยไหมถ้าเขาไม่เคยรับเบี้ยเลยตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ถ้าเขารับเบี้ยยังชีพอยู่ได้ไหมท่าน
ถ้าเขาเคยรับเบี้ยอยู่แสดงว่าเขาได้สิทธิ์ก็ได้ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อเดือนพฤษภานี้เขารับอยู่ไหม นะคะถ้าว่าเดือนพฤษภารับก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งจะยื่นรอบนี้เพื่อจะรับเบี้ยอันนี้แต่ยังไม่ได้ค่ะ
อืม อืมอย่างคุณทองสาจากแปดริ้วบอกว่าลูกอายุสี่ขวบจะไปลงทะเบียนที่อบตแต่เขาบอกว่าลูกอายุเกิน
สี่ขวบไม่เกินนะคะ
ใช่สี่ขวบยังไม่เกิน
เราให้ถึงหกขวบเราให้ถึงหกขวบแต่ต้องไปดูว่ารายได้รายรายได้ของพ่อแม่เกินแสนไหมต่อปี
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าไปลงตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วถูกไหมท่านครับถ้างั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะเราลงตอนนี้ไม่ได้แต่ได้ได้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละหกร้อยไงคะ
อันนั้นต้องไปลงอยู่แล้วใช่ใช่
จนกว่าลูกจะหกขวบอะค่ะอันนั้นก็
ค่ะ
ใช่
ควรลงนะคะ
อืมเอาละครับท่านครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่า ประชาชนยังสงสัยยังไม่มั่นใจว่าฉันจะได้ไม่ได้จะสอบถามรายละเอียดก็ขอให้โทรไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
หรือโทรมาที่สายด่วนช่วยเหลือสังคมศูนย์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะก็โทรมาตรงนี้เลยนะคะก็จะได้ทราบนะคะว่า
ครับ
เออเราเราเรามีอย่างเงี้ยเราจะได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หลังจากรับแจ้งนี้
ก็จะได้ชี้แจงอีกทีหนึ่งค่ะ
ถ้าประชาชนที่เดือดร้อนในเรื่องหนึ่งเรื่องใดมีข้อจำกัดในการดำเนินชีวิตในการครองชีพก็หนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ เจ้าหน้าที่จะไปพบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงถูกต้องไหมครับท่านครับ
ถูกค่ะ ถูกต้องค่ะเราจะเข้าไปช่วยเหลือภายใน
เออ
สี่สิบแปด ชั่วโมง ท่านจะได้รับการติดต่อจากพม.เข้าไปช่วยเหลือเลยค่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณท่านรองพัชรีนะครับเพราะว่าตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับเราก็หลายท่านเราแนะนำไปมาแล้วมาแล้วนะ เราก็มีความรู้สึกโอ้มาตรฐานของพัฒนาสังคมเขาก็ชัดเจนนะสี่สิบแปดชั่วโมงต้องไปตรวจสอบนะครับข้อเท็จจริงว่าอยู่ในข่ายได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ยังไงก็สี่สิบแปดชั่วโมงจะต้องมีเจ้าหน้าที่ลงไปนะครับท่านครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เราเราเราเห็นความสำคัญของประชาชนค่ะ ประชาชนในภาวะเดือดร้อนพม.ต้องไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านพัชรีนะคะ
ท่านรองพัชรีอารยกุลใช่ไหม